คลิปหลุดไปนะครับ ไปครับ กล้วยหนึ่งเครือนะครับ รักษาเท่าชีวิต แล้วต้องเดินไปคนเดียวครับ เขาไปไหนแล้วไม่รู้ ช่างดำทิ้งเราไปซะแล้ว ท่านเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขานะครับ ท่านลูกเทวดา ทุกองค์นะครับ ลูกหลาน ขอให้ตามอะไร ครับ ให้ลูกหยุด ออกโดยสวัสดิภาพนะครับ ออกแล้วนะครับ ใครจะออกแล้วเนี่ย ไกลไหมไกลไหม ใช่ไหมใช่ไหม โอ้ใช่แล้วครับ สาธุ ขอพระทัย ท่านเจ้าป่าเจ้าเขา ท่านลูกเทวานะครับ ขอบุญกุศลที่ลูกได้สวดมนต์เมื่อเช้า ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับ ให้ท่านมีบารมีสูงๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ เราก็ออกมาถึง ได้นะครับ ครับ โอ้โห ทิ้งกันเลย โอ้ ไปไหนได้ช่างดำ โอ้ นี่ต้นกล้วย ตัวหายไปไส ว้า โอ้ my god นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นสำนักสงฆ์นะครับ มีปู่พญานาคนะครับ สาธุปู่จ้ะ ดำ อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ ไปเข้าห้องน้ำ ตอนนี้ไม่มีพระสงฆ์อยู่นะครับผม โอ้ มีเครื่องปั่นไฟด้วยนะครับ โอ้ มีอุปกรณ์ทำอาหารพร้อมเนี่ย ใครก็มาทำอะครับ ใครมาทำเนี่ย
พวกชาวป่าไม้เนี่ย
อ๋อ ป่าไม้
เฮ็ดเยอะแยะ ใช่เพิ่นส่งเก็บไว้หมดแล้วครับ กินข้าวแล้วบ่มีเงินหยังเลย มาทำกินแล้วครับ ผมเบิ่งป่าไม้ละมาน เบิ่งช่อยอยู่ที่กลาง
อันนั้นขวดอะไรพ่อใหญ่ ขวดอะไรขาวๆ ไอ้ที่นั่นน่ะ
ขวดหน่อไม้
อ๋อ หน่อไม้ดอง
เออครับ หน่อไม้ดอง เคยแกงบ่
บ่
ผมเฮ็ดไว้ตั้งแต่ยามแลง กายนี่ยังบ่เสีย
ครับ
ไปแกงที่กบ ที่เขียด ที่ปลา
อือฮึ แล้วมีดาบไปซื้อมาจากไหนอ่ะ มีดาบไปซื้อมาจากไหน
ดาบเฮ็ดได้นี่แล้ว บาเพิ่นเฮ็ดให้
ดอ
ผ้าบาเลื่อย บาเลื่อย เขาเลื่อยไม้ เขาทิ่มบาเก่ามัน
ว่าจะซื้อต่ออยู่นี่
<laughs>
ขายผมซะล่ะ
ไว้ทางป่านี่แหละ
ขายผมซะล่ะ ให้ผมไปใช้ไหม
ขายแล้ว
โอ้โห เห็นคมมากเลย แกะดูสิ
บ่คมปานใด จนบ่ได้ชุบเลย
อือหือ
มาเลื่อยแล้ว คม ผ่า ครับ ชุดหวาเลย ไว้ใช้
ใช้เหล็กอะไรทำนี่
บาเลื่อยอย่างบาเลื่อยยนต์น่ะ
อ๋อ บาเลื่อยยนต์
บาเลื่อยเครื่อง
โอ้โห มันเหมาะมือมากเลยเนี่ย
<laughs>
คมมาก
ที่เฮ็ดนั้นใช่ เฮ็ดดาบ เฮ็ดดามใส่ใหม่ ใส่
ใช่ โห ฟันนี่ฉับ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 
นี่มันยังบ่ได้ตีได้เข็นหยัง เพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นเจียซื่อๆ ผมนี่สิเข็นใหม่ ชุบใหม่ มันบ่มีเตาเผา เตายาวเผาเลย ชุบบ่ได้ เลยบ่เผาพันธุ์ธรรมดา
อ๋อ บ่าเลื่อยยนต์น่ะนะ โอ้
ยนต์เนี่ย
ขอซื้อไม่ขาย ชอบ
ขายแล้วเราก็มีดวงเดียว
<laughs> ป๊าด น้ำก็อย่างแรงนะครับนี่ ธรรมชาติมากนะครับ นี่น้ำจากภูนะครับ
เป็นนาย
มันมาวานที มาวานนี่ มาอยู่
นี่ต้องบอกลุงบวชแล้วให้มาอยู่นี่ โอ้โห แสบ จำเลยนะนี่
เอาเลย
อ่ะ นี่บวชแล้วต้องปลีกวิเวกอย่างเงี้ย ถึงจะโอเค
โอ้ย พันแบบสามสี่หน่อนี่ก็พอแห้งแล้วนี่
เนี่ย เอากระสอบอันนี้ใส่กล้วยไปด้วย กระสอบ
เดี๋ยวถือเอาก็ได้พี่
จะถือไปยังไงช่างกล้วยนนท์ทุกคน
กล้วย ผมถือให้กล้วย
อ๋อ ครับ ได้ ได้ ขอบคุณครับ โอ้โห ได้มาหลายคลิปเลยนั้นเนี่ย ต้องบอกกล้วยในตำนาน แหม แล้วจะมาเอา
ไปเดินเลาะดูไอ้
อะไร
กุฏินะ
โอ้ ไม่ไปแล้ว
นี่ใกล้ๆ นี่
เดินขึ้นมาเมื่อกี้เล่นทิ้งหายเลย กลัวจะหลง
ผมก็ของหนักแล้ว ผม
นั่นดิ
เดินเร็ว
เดินมาตัวปลิวเลย เราก็กลัวจะหลงอยู่ล่ะ
อะไร
โอ้โห
มันมีทางอยู่พี่ ไม่กลัวหรอก
เนี่ยเขาจะบอกคนหลงป่านี่เนี่ย เป็นอย่างนี้อ่ะ วันนี้ถ้าพี่บวชนะ ให้พี่มาอยู่นี่อยู่นะ สบายเลยนี่ โอ้โห สุดยอด บรรยากาศนะครับ เสียดายเนาะ น่าจะมีพระขึ้นมาปฏิบัติเนาะ
แล้วก็นัดว่าจะคุยกับแอดมินอยู่นะเนี่ย เห็นได้โทรไปไม่ได้คุยกันที่งาน ไม่รู้จะยังไง จะออกของหรือออกก้อย
ป่าภูเขายังแน่นอยู่นะครับ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ นี่ก็เป็นเครื่องปั่นไฟนะ ที่เราไม่รู้ใครเอาขึ้นมานะครับ ท่านคงจะ ถ้าอยู่นี่ท่านคงจะบูรณะเป็นวัดนะครับ ต้นไม้เก่า ต้นใหญ่ สมบูรณ์มาก มาไกลพันลี้ได้สามหน่อกับหนึ่งเครือ <laughs> ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผม ไว้ติดตามกันคลิปต่อๆ ไปนะครับ ขอบคุณครับ